โภชนะปฏิสังยุตหมวดว่าด้วยการฉันอาหาร มี30สิกขาบท ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจะรับบิณฑบาตโดยเคารพ เราจะแลดูแต่ในบาตรรับบิณฑบาต เราจะรับบิณฑบาตพอสมส่วนกับแกงไม่รับแกงมากเกินไป เราจะรับบิณฑบาตพอสมเสมอขอบปากบาตร เราจะฉันบิณฑบาตโดยเคารพ เราจะแลดูแต่ในบาตรฉันบิณฑบาต เราจะฉันบิณฑบาตไปตามลำดับไม่ขุดให้แหว่ง เราจะฉันบิณฑบาตพอสมส่วนกับแกงไม่ฉันแกงมากเกินไป เราจะฉันบิณฑบาตไม่ขยุ่มแต่ยอดลงไป เราจะไม่เอาข้าวสุกปิดแกงและกับด้วยหวังจะได้มาก เราไม่เจ็บไข้จะไม่ขอแกงหรือข้าวสุกเพื่อประโยชน์แก่ตนมาฉัน เราจะไม่มองดูบาตรของผู้อื่นด้วยคิดจะยกโทษ เราจะไม่ทำคำข้าวให้ใหญ่เกินไป เราจะทำคำข้าวให้กลมกล่อม เราจะไม่อ้าปากในเมื่อคำข้าวยังไม่มาถึง เราจะไม่เอามือทั้งมือใส่ปากในขณะฉัน เราจะไม่พูดทั้งที่ปากยังมีคำข้าว เราจะไม่ฉันโยนคำข้าวเข้าปาก เราจะไม่ฉันกัดคำข้าว เราจะไม่ฉันทำกระพุ้งแก้มให้ตุย เราจะไม่ฉันพลางสะบัดมือพลาง เราจะไม่ฉันโปรยเมล็ดข้าว เราจะไม่ฉันแลบลิ้น เราจะไม่ฉันดังจับจับ เราจะไม่ฉันดังซูดซูด เราจะไม่ฉันเลียมือ เราจะไม่ฉันเลียบาตร สำหรับข้อนี้บาตรสมัยนั้นไม่ลึกมากอย่างปัจจุบันแม้ภาชนะใส่ของคล้ายชามก็เรียกว่าบาตรจึงสามารถเลียได้พระวินัยจึงห้ามเลียบาตร เราจักไม่ฉันเลียริมฝีปาก เราจักไม่เอามือเปื้อนจับภาชนะน้ำ เราจักไม่เอาน้ำล้างบาตรมีเมล็ดข้าวเทลงในบ้าน ธรรมเทศนาปฏิสังยุตหมวดว่าด้วยการแสดงธรรม มี16สิกขาบท ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจะไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่มีร่มในมือ ที่มีไม้พลองในมือ ที่มีศัตราคือของมีคมในมือ ที่มีอาวุธคือของซัดไปหรือยิงไปได้ในมือ เราจะไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่สวมเขียงเท้าคือรองเท้าไม้ ที่สวมรองเท้า ที่ไปในยาน ที่อยู่บนที่นอน ที่นั่งรัดเข่า ที่โพกศีรษะ ที่คลุมศีรษะ ที่นั่งอยู่บนอาสนะ อาสนะคือผ้าหรือเครื่องปูนั่ง เรานั่งอยู่บนอาสนะต่ำจะไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่นั่งบนอาสนะสูง เรายืนอยู่จะไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่นั่งอยู่ เราเดินไปข้างหลังจะไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่เดินไปข้างหน้า เราเดินไปนอกทางจะไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่ไปในทาง ปกิณกะหมวดเบ็ดเตล็ดมี3สิกขาบท สิกขาบทที่1ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราไม่เป็นไข้จักไม่ยืนถ่ายอุจจาระปัสสาวะ สิกขาบทที่2ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราไม่เป็นไข้จะไม่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะหรือบ้วนน้ำลายลงในของเขียวคือพืชพันธุ์ไม้ สิกขาบทที่3ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราไม่เป็นไข้จะไม่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะหรือบ้วนน้ำลายลงในน้ำ